I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ลูกค้าหลายคนเรียกร้องมามากนะครับ แต่ว่าพ่อค้าจริงๆพ่อค้าอยากจะทำให้ดูนานมากๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า พ่อค้าหาของไม่ได้นะครับ ผมก็คือโปรเจคเตอร์ ติดรถนะครับผมมาจากโรงงานนะครับของ Toyota Fortuner นะครับแต่ตอนนี้พ่อค้าเองก็ยังหาไม่ได้นะครับ Toyota Fortuner ก็คือมันจะมีเป็นของเทียมนะครับมีเป็นของเทียมที่ขายกันคู่ละพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับผมพวกนั้นเนี่ย พ่อค้าเคยได้ของมา test แล้วนะครับ เพราะว่าร้านส่งเนี่ยเขาก็มีเพียงแต่ว่า มันเทียบแท้ไม่ได้เลยนะครับ เทียบติดแท้ไม่ได้เลย แล้วก็ลูกค้าที่เป็น Fortuner ที่มาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์จากที่ร้านไปเนี่ยนะครับหลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับเขาก็ไม่กล้าขายให้นะครับ เพราะว่าถ้าขายเนี่ยราคามันก็ต้องค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยก็อยากจะขายนะครับ แต่ว่าโทรเช็คราคาที่ศูนย์แล้วเนี่ยโปรเจคเตอร์ติดรถนะครับของ Fortuner เนี่ยเขาไม่ได้ขายแยกเป็นลูกนะครับเขาจะขายทั้งโคมนะครับ คู่หนึ่งมัน 30,000 กว่าบาทนะครับ30,000 กว่าบาท ลูกค้าก็โอ้ถ้าขายผมขอสัก 7,000 ได้ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยพอพ่อค้าเองก็ไม่ไหวนะครับ ข้างเดียวนะครับ 7,000 เนี่ยเฉพาะลูกโปรเจคเตอร์เนี่ยก็คือพ่อค้าเองก็ไม่ไหวนะครับทีนี้พอดีเนี่ยมี Toyota นะครับผม Hilux Revo นะครับ2021 ก็คือโฉม 2020 นะครับผมตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Revo นะครับซึ่งไฟหน้าเนี่ยสว่างกว่า Fortuner อีกนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยได้มาเปลี่ยนนะครับเป็น B10 นะครับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ B10 ไปนะครับเพราะว่าลูกค้าคิดว่ายังสว่างไม่พอแล้วก็ยังมีอัตราการแยงตาอยู่นะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็น B10 ไปแล้วก็ เนี่ยพ่อค้าขอซื้อต่อสักข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ถือว่าเป็นโชคดีนะครับลูกค้าก็โอเคครับผมแต่ว่าเขาขอเก็บไว้ข้างหนึ่งนะครับขายให้แค่ข้างเดียวนะครับในราคา 1,000 บาทนะครับถือว่าฟลุกมากๆนะครับพ่อค้าได้มาเป็นตัวแท้ถอดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ การันตีเลยว่าเป็นแท้ถอดนะครับเพราะว่าพ่อค้าถอดเองกับมือนะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์ B10 ไปนะครับทีนี้ข้อแตกต่างนะครับผมระหว่างโปรเจคเตอร์ที่มันเป็น built-in นะครับตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นใดๆแบบเนี้ยนะครับมันก็จะ ลักษณะการติดตั้งเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับเนี่ยลูกค้าเห็นไหมด้านหลังนะครับตูดมันจะใหญ่กว้างอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ผ่าโคมครับผมให้ตูดเนี่ยมันยื่นออกไปมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับมันจะไปชนด้านหลังโคมนะครับผมสมมติเราไปใส่กับรถที่มันเป็น reflect นะครับเป็นจานฉายเนี่ยมันจะไปชนด้านหลังโคมนะครับต้องผ่าให้พอดีนะครับแล้วก็ต้องเสริมน็อตนะครับเจาะรู4รูนะครับเพื่อที่จะยึด นะครับและ4รูเนี่ยตอนจะเจาะเนี่ยต้อง mark ให้ดีให้ตรงนะครับ Cutoff ต้องตรงนะถ้าเราติดเข้าไปเอียงอย่างเงี้ย Cutoff เอียงจบเลยนะครับเราต้องมาเจาะใหม่เสียโคมอีกนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียหนึ่งอย่างเลยที่พ่อค้าเจอเนี่ยคืองานติดตั้งมันจะยุ่งยากนะครับแต่ว่าถ้าเราไปแปลงใส่กับรถที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใส่กับรถจานฉายเนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโลโก้ประกันนะครับก็คือตอนที่ถอดเนี่ยยังไงมันก็ขูดออกนะครับเหมือนกับว่าทางศูนย์โตโยต้าเนี่ยเขาจะทำไว้นะครับสำหรับถ้าเรามารื้อเองเนี่ยยังไงวอยตัวนี้ก็หลุดนะครับเพราะว่าตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับ ยังไงอ่ะคือจะอยู่ขูดอยู่อย่างนี้เลยครับแล้วพอตอนที่เราดึงออกเนี่ยเราดึงออกเนี่ยมันก็จะขูดหลุดนะครับคือวอยรับประกันของทางโตโยต้าเลยยังไงก็หลุดนะครับ เขาทำไว้แล้วนะครับทำเผื่อไว้แล้วถ้าเรารื้อเองเนี่ยยังไงก็หลุดแน่นอนนะครับประกันก็ขาดแน่นอน นี่นะครับ ของแท้ๆเลยนะครับผมจะมีการสกรีนโลโก้อะไรแบบชัดเจนมากๆนะครับแต่ไม่ได้สกรีนโตโยต้านะครับพ่อค้าก็แปลกใจอยู่ของ Fortuner เนี่ยจะมีโลโก้โตโยต้านะครับแต่ของ Revo ไม่มีนะครับตัว 2020 นะครับ แต่รถลูกค้าเนี่ยออก 2021 นะครับก็คือคันนี้นะครับที่มาเปลี่ยนไปเนี่ยรถยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับขับมารู้สึกว่ามีแต่คนตบไฟใส่นะครับก็เลยมาแก้ปัญหานะครับมาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ B10 นะครับ ติดตั้งไปนะครับตัวนี้ ลูกค้าเปลี่ยนไปเนี่ย ได้โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นโควิดนะครับผมก็อยู่ที่ 12,900 บาทพร้อมติดตั้งนะครับผม ลูกค้าบอกว่า คุ้มนะครับยังไงก็ดีกว่าถ้าไฟหน้าเขาขาดแล้วเขาไปเบิกใหม่เนี่ย มัน 30,000 กว่าเกือบ 40,000 นะครับสองข้างนะครับราคาพอๆกันเลยกับ Fortuner นะครับผมแต่ของ Fortuner ลักษณะจะ ไม่เหมือนอย่างนี้นะครับที่พ่อค้าถอดเนี่ยมันจะงุ้มลงข้างล่างเยอะนะครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยจะไม่ได้บานออกมาเยอะขนาดนี้ตัวนี้จะบานออกด้านข้างค่อนข้างเยอะนะครับ งานจะต่างกันนะครับแต่เลนส์เนี่ยจะเป็น 2.5 เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยกับของToyota Hilux Revo นะครับเอ้ยเหมือนกับ Toyota Fortuner นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นของ Revo นะครับตัวเนี้ยสว่างกว่าของ Fortuner ตัว New Fortuner อีกนะครับผม แล้วก็พ่อค้าจะเอามาเปรียบเทียบกับตัว Hexa นะครับ GT3 นะครับตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวพ่อค้าขอแกะก่อนครับผม โอเคพ่อค้าก็แกะออกเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็น Hexa GT3 นะครับผม ตัว GT2 เนี่ยเรารีวิวไปแล้วนะครับตัวนั้นก็โอ้แสงโหดมากๆแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น GT3 นะครับพ่อค้าจะยกขึ้นมาให้ดู ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสีดำนะครับตัว GT2 เนี่ยจะเป็นโครงสีน้ำเงินนะครับ ปึ๊บ ในชุดนะครับผมก็มีพวกแป้นยึดต่างๆให้นะครับแล้วก็ในชุดที่ทางร้านจัดเนี่ยทางร้านจะจัดให้แบบครบชุดนะครับลักษณะเด่นเหมือนเดิมนะครับตัว Hexa นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัว GT2 นะครับก็คือจะออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างรูปทรงเนี่ยจะปราดเปรียวกว่านะครับสังเกตดูนะครับและตัวนี้เป็น built-in driver ครับผม เพราะฉะนั้นงานติดตั้งเนี่ยจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปหาที่เก็บ driver ให้ยุ่งยากนะครับ driver เนี่ยจะ built-in อยู่ข้างในเลยนะครับเป็น Hexa นะครับ ตัวนี้ เป็นเลนส์ blue นะครับลักษณะเลนส์เป็นเลนส์ blue ขนาดอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับผมลองเทียบกับตัว Revo นะครับเห็นไหมครับ Revo จะเป็น 2.5 นะครับเล็กกว่ากันแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ลักษณะตัว ตัวงานนะครับของ Revo เนี่ยแน่นอนเขาออกแบบมาตรงรุ่นของเขาอะครับผม เห็นไหมครับตัวลักษณะด้านข้างเนี่ยมันจะบานออกไปค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลำบากนะครับในงานติดตั้ง ถ้าใส่กับรถจานฉายตัวนี้บอกก่อนนะครับถ้าใครไปหาโปรเจคเตอร์ Revo หรือ Fortuner มาให้ทางร้านแปลงใส่กับรถที่เป็นจานฉายนะครับผมหรือรถบางรุ่นเนี่ยที่มันแปลงยากๆพ่อค้าจะไม่รับนะครับผมถ้ามีของมาให้ติดตั้งนะ จะไม่รับนะแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็รับได้นะครับงานมันจะไม่ได้แปลงเยอะเท่าไหร่นะครับแปลงแล้วมันไม่จบมันเสียของนะครับ ส่วนงาน Hexa นะครับตัวนี้เนี่ยใส่กับรถจานฉายเนี่ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น H4 H7 H11 HB3 HB4 HIR2 ได้หมดเลยครับผมขอให้เป็นขั้วไฟหน้าที่มีบนโลกนี้นะครับไม่ใช่ขั้วแบบเล็กนิดเดียวเท่ากับปลายเข็มอันไม่มีนะครับอาจไม่มีบนโลกนี้นะครับ ลักษณะงานนะครับแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับตัวงานจะดีมากๆนะครับของ Hexa ตัวนี้ GT3 Driver เป็น built-in ง่ายต่อการติดตั้งนะครับผมตัว Revo ก็เช่นกันนะครับ driver จะเป็น built-in นี่ นะครับแต่ของ Fortuner นะครับของ รู้สึกจะมีของ Navara อีกตัวหนึ่งมั้งที่เคยมีลูกค้ามาให้แปลงติดตั้งตอนนั้น driver จะอยู่ ด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้น แปลงลำบากครับผมไม่รู้จะเอา driver ไปซุกตรงไหนเพราะ driver เขาไม่ได้ออกแบบมากันน้ำนะครับเพราะว่าเขาทำมาตรงรุ่นแล้วตัว driver เนี่ยจะอยู่ในโคมนะครับแต่ไม่ได้ built-in อยู่กับตัวโปรเจคเตอร์นะแต่จะอยู่ในโคมจะมีที่สำหรับยึดติดอยู่ในโคมเลยแต่พอเราไปใส่รถรุ่นอื่นเนี่ยมันไม่มีที่ให้ยึดนะครับผมมันยัดเข้าไปไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับรถบางรุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเอา driver มาไว้ข้างนอกแล้วก็ต้องแปลงหาไอ้นู่นไอ้นี่มาครอบนะครับเพื่อไม่ให้มันโดนน้ำนะครับเพราะเขาไม่ได้ทำมากันน้ำเลยนะครับ ลักษณะมันอยู่ในโคมนะครับสำหรับ Revo หรือ Fortuner นะครับผม สำหรับ Fortuner เนาะตัวนั้นจะอยู่ในโคมแต่สำหรับ Revo เนี่ยจะ built-in อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับตัวงานก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกันนะครับสำหรับตัวสายไฟตัวนี้จะออกมา4เส้นนะครับคือไฟสูง2เส้นไฟต่ำ2เส้นนะครับก็คือเป็นระบบ bi-beam นะครับ ตัว New Fortuner จะเป็น bi-beam นะครับตัว Revo ก็เช่นกันนะครับจะเป็น bi-beam แล้วนะครับผมถ้าเราไปซื้อ Projector Fortuner มาแล้วมีแต่ไฟต่ำอันนั้นไม่ใช่นะครับผมเป็น Fortuner ตัวเก่านะครับ ไม่ได้สว่างมากนะครับตัวนั้นแต่ตัวนี้ถือว่าสว่างนะครับสว่างจนพ่อค้าก็แอบเสียวๆเหมือนกันนะเอามาเทียบกับตัว Hexa นะครับผม Hexa GT2 ตัวนี้เป็นตัวราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมเป็น crystal chip นะครับผม crystal chip ชิป LED แบบคริสตัลนะครับจะให้แสงที่สว่างคม นะครับ ก็จะต่างจากตัว GT2 นะครับ GT2 ตัวนั้นจะเป็น ชิปครีนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น crystal chip นะครับ มองไปจะค่อนข้างมองยากนะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูจริงๆก็คือต้องรื้อเลนส์ออกมาดูเลยนะครับจะ มีคล้ายๆเหมือนกระจกนะครับเคลือบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบพวก B10 B11 พวกนั้นเนี่ยจะเป็น laser chip นะครับจะต่างกันนะครับผม ตัวนี้ลองดูนะครับ ตัวงาน นะครับความยาวนะครับก็ถ้าเราไปติดตั้งกับรถยนต์เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์นะอาจจะต้องแปลงนะครับผมอาจจะมีต้องมีการแปลงสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่โคมตื้นๆนะเพราะว่าลักษณะโปรเจคเตอร์พวกนี้จะออกแบบมาให้เหมาะกับการนำไปติดตั้งกับรถที่เป็นจานฉายนะครับแต่ถ้าเป็นรถเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วจะจบเลยสบายนะครับติดตั้งง่ายเลยนะครับแทบจะไม่ต้องแปลงอะไรเลยเพราะเขาจะมีรูมาให้อยู่แล้วนะครับ มีรูเผื่อมาให้นะครับสำหรับรถบางรุ่นรูต่ำรูสูงอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้ามันไม่ตรงจริงๆก็จะต้องใช้เหล็กรูสไลด์นะครับตัวช่วยออกมายึดอีกทีหนึ่งหรือว่า เป็นแป้นเสริมนะครับสำหรับยึดอีกทีหนึ่ง จะแตกต่างจากโปรเจคเตอร์ Revo นะครับผมพวกนี้เราไปใส่รถจานฉายนี่คือแปลงตาเหลือกเลยนะครับแต่ถ้าไปใส่รถโปรเจคเตอร์โอเคพอแปลงได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับรถบางรุ่นมันไม่ได้นะครับพื้นที่มันไม่พอเพราะตัวโปรเจคเตอร์มันใหญ่อลังการมากนะครับมันใหญ่แต่มันไม่ยาวนะครับ ความยาวมันก็จะต่างกันนะครับแต่เห็นไหมครับของ Hexa ไม่ได้ยาวกว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับกินพื้นที่ด้านข้างด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ built-in ทุกอย่างนะครับ driver พัดลมนะครับพัดลมก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับผม โอเคตัวงานประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เรารีวิวแล้วเราจะขายเป็นมือ2นะครับตัวนี้นะครับมือ1นะครับครบชุดย้ำว่าครบชุดนะครับหลายคนนะครับชอบทักมาถามว่าค้าเนี่ยคือไปเจอบางร้านเนี่ยเขาบอกว่าครบชุดครบชุดคืออะไรคือทั้งกล่องแบบนี้ครับผมก็มีตัวโปรเจคเตอร์นะครับมีแป้นยึดไปให้แค่นี้แหละเขาบอกว่าครบชุดนะครับใช่จริงอยู่มันสามารถนำไปติดตั้งได้เลยนะแต่ต้องมีการดัดแปลงอะไรค่อนข้างพวกสายไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับผมต้องไปตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับแต่ของทางร้านนะครับคำว่าชุดครบชุดเนี่ยคือจะมีสาย connector ไปให้เลยนะครับสำหรับรถ ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าบางรุ่นเนี่ยก็ต้องตัดต่อเหมือนกัน นะครับเพราะว่าสาย connector ตัวที่มีไปให้เนี่ยมันจะตรงรุ่นเฉพาะรถที่เป็นขั้ว H4 เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับก็อาจจะต้องมีการดัดแปลงบ้างนะครับก็คือมีสายแปลงไปให้อีกด้วยนะครับผม มีแป้นยึดสำหรับตรงรุ่นสำหรับรถทุกรุ่นไปให้นะครับแล้วก็มีฝาครอบมีวงแหวนนะครับไปให้ครบในชุดเลยนะครับอันนี้คือครบชุดจริงๆของทางร้านนะครับผมไม่ใช่ว่ามาแค่นี้นะครับเปิดกล่องมานะครับทั้งกล่องครบชุดก็คือมีโปรเจคเตอร์มีแป้นยึดไปให้แค่นี้นะครับทางร้านก็บอกว่าครบชุดแล้ว นะครับเอ๊ะทำไมมันถูกของพ่อค้าหูฝาครอบนะครับวงแหวน SMD ก็ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมทางร้านจัดไปให้ตัวนี้ถามว่าไปใส่แบบไม่มีฝาครอบได้ไหมได้แต่มันก็จะโชว์โครงโดดๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแสงเล็ดลอดออกตามช่องนี้นะครับไปสะท้อนกับ reflect ก็ทำให้แยงตาอยู่ดีนะครับมันต้องมีฝาครอบของมันนะครับเพื่อปิด ไม่ให้มีแสงเนี่ยออกมาจากด้านนอกตัวโปรเจคเตอร์เลยคือให้ส่องผ่านเลนส์อย่างเดียวมันจะไม่แยงตานะครับเข้าใจตามนั้นนะครับแล้วฝาครอบเนี่ยเป็น วงแหวนเนี่ยเป็นชิป SMD ด้วยนะครับที่มีไปกับฝาครอบ SMD คือชิปไหนนะครับคือชิปที่ติดมากับ Daylight นะครับของรถMercedes-Benz หรือว่าพวก BMW นะครับคือเป็นชิปตัวนั้นเลยนะครับคุณภาพสูงแล้วก็เป็น Daylight Daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับครบชุดนะครับ 9,900 บาทนะครับอันนี้คือราคาครบชุด เลนบูตัวนี้โหดๆมากๆนะครับโอเค อันนี้นะครับเราดูโครงสร้างภายนอกนะครับการ อะไรต่างๆไปแล้วส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงเหมือนที่พ่อค้าพูดทุกคลิปเลยนะครับไม่ว่าเราจะใส่ตัวโปรเจคเตอร์ตัวไหนนะครับตั้งแต่ 2.5 นิ้วขึ้นไปเนี่ยของทางร้านนะครับหน้าตาจะเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดหลังจากที่เราติดตั้งใส่ฝาครอบเรียบร้อยนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดไม่ได้ต่างกันที่หน้าตาเลยต่างกันที่คุณภาพและความสว่างตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาเวลาที่เราไปอยู่กับจานฉายนะครับก็จะมีลูกยางรองตรงนี้นะครับก็คือมันจะให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับ น้ำหนักจะไม่ได้มากอะไรนะครับก็เหมือนกันนะครับตัว Revo ตัวนี้จะแรงหนักกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแสงระยะใกล้กันก่อนนะครับที่พ่อค้าจะส่องที่กำแพงตรงนู้นนะครับแล้วก็จะลองมาดูกันนะครับว่า Cutoff เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับลักษณะการให้แสงเป็นยังไงทำไมมันถึงยังแยงตาอยู่ทั้งที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วทำไม HEXAR GT3 ถึงไม่แยงตานะครับจะสว่างกว่าไหมนะครับโอเคเดี๋ยวพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผมโอเคครับผมพ่อค้าก็ต่อสายเรียบร้อยนะครับลองมาดูกันนะพ่อค้าจะเปิดตัว โปรเจคเตอร์ของ Revo นะครับขึ้นมาก่อนนะครับ All New Revo 2020 นะครับ นี่ครับผม สังเกตแสงดูนะครับแสงเป็น Cutoff แบบ RHD เหมือนกันนะครับแต่สังเกตดูแสงนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือ Cutoff นะครับแล้วพ้นจาก Cutoff เห็นไหมครับ มันมีละอองแสงค่อนข้างเยอะนะครับและด้วยความสว่างขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันถึงมีนะครับเรื่องอัตราการแยงตานะครับแต่ Cutoff ถือว่าคมนะครับเป็น Cutoff ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ามันมีละอองแสงนะครับผมคืองานเนี่ยยังไม่ได้สามารถที่จะทำตัดละอองแสงออกมาได้ดีเท่าไหร่นะครับ เป็น bi-beam นะครับสูงต่ำในตัว นี่ครับผม ไฟสูงเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับเราดูระยะใกล้อย่างเงี้ยเหมือนมันยกนิดเดียวนะครับเดี๋ยว Hexa ก็เช่นกันนะครับมันจะมองเหมือนว่ายกนิดเดียว นะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูของตัว HEXAR GT3 บ้างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ Cutoff ตัดคมชัดเจนนะครับขึ้นเป็น blue effect เลยแล้วมันไม่ได้มีละอองแสงแบบ เหมือนของ Revo เมื่อกี้นะครับสังเกตดูนะครับ เส้น Cutoff คมขึ้นเป็น blue effect แบบนี้เลยนะครับผมไฟสูงเห็นไหมครับลักษณะเหมือนมันยกนิดเดียวทั้งคู่นะครับ แต่ดูแสงนะครับมันต่างจาก Revo มากขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าขออนุญาตเอาแบบกล้องถือนะครับเราจะได้ดูเห็นกันชัดๆมากกว่าเดี๋ยวพ่อค้าขอลดขาตั้งกล้องแป๊บนึงครับผมโอเคพ่อค้าเอากล้องขึ้นมาถือแล้วนะครับจะได้ดูกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับ แสงของ โปรเจคเตอร์นะครับติดรถนะครับ Toyota Hilux Revo 2020 นะครับโฉม 2020 นะครับแต่รถคันนี้รถลูกค้าเนี่ย 2021 เลยนะครับรถเพิ่งจะออกสังเกตดูนะครับละอองแสงมันจะค่อนข้างเยอะนะครับผม นะครับโอ้ยแมวนี่ก็จริงๆเลย <laughs> นี่ครับ Cutoff ดีแต่ว่าละอองแสงเยอะไปหน่อยนะครับ และทีนี้พ่อค้าจะเปิดตัว Hexa เนี่ยแบบ เปิดคู่กันมาลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับว่าตัวไหนมันสว่างกว่ากันนะครับ แล้วท้องแสง Hexa เนี่ยลึกกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ดูครับผม นี่ครับ ท้องแสง Hexa ลึกกว่าแบบเห็นได้ชัดนะครับ ละอองแสงนะครับ ลองดูนะครับพ่อค้าจะปิดตัว Revo นะครับ เห็นไหมครับ ละอองแสงเนี่ยมาจากของตัว Revo นะครับผม เปิดมาแบบนี้คือมองไม่ค่อยรู้นะครับ นอกจากละอองแสงที่เราเห็นนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเปิด ตัว Hexa ทีหลังนะครับ ลองดู นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับ ว่ามันสว่างกว่าจริงๆนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิแสงน่าจะอยู่เท่ากันนะครับของตัว Hexa เนี่ยอยู่ที่ 5,500K นะครับ ส่วนตัว ของ Revo เนี่ยน่าจะเท่ากันนะครับ เพราะว่าสังเกตดูจากอุณหภูมิแสงสีแสงแล้วเนี่ยเหมือนกันเลย นะครับ เป็นโทนเดียวกันเลย นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นระยะใกล้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแสงจริงๆบนถนนกันเลยครับโอเคครับผมแล้วก็ออกมาอยู่กันที่เก่านะครับ เวลาไม่เดิมตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะ2 ทุ่มแล้วมั้งนะครับ ยังครับผมทุ่มยังไม่ครึ่งดีนะครับ ก็ฟ้ายังไม่มืดสนิทเท่าไหร่นะครับ แต่ระยะที่เราจะเทสกันนะครับ เหมือนเดิมสุดกำแพงนะครับ ระยะ3เสาไฟฟ้านะครับผมต้นที่1ต้นที่2ไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็ต้นที่3นะครับ ตรงนี้ย้ำอีกทีนึงถ้าใครไม่เชื่อว่าเป็นระยะ3เสาไฟฟ้าไปดูคลิปอื่นนะครับ บางคลิปจะเห็นอยู่ว่าไฟทางต้นกลางเนี่ยมันจะติดอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ติด นะครับ โอเค ตัวที่นำมาเปรียบเทียบนะครับ จริงๆพ่อค้าถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เช็ค พอดีถ่านไมค์ไวเลสมันหมดนะครับ แต่อันนี้เป็นถ่ายรอบ2นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo ตัว 2020 นะครับผมตัวที่ว่าไฟหน้าสว่างกว่า Fortuner นั่นแหละครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็น HEXAR GT3 นะครับก็ตัวที่เรานำมารีวิวกันในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีรถมานะครับนี่ครับผมอันนี้คือไฟหน้าของ ไททันนะครับตัวที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับอันนี้สองข้างนะครับผม นี่แสงตามนี้เลยนะครับ ให้รถเข้าไปก่อนเกรงใจเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวรีโว่เนี่ยมันจะค่อนข้างแยงตาอยู่พอสมควรนะครับเหมือนที่พ่อค้าเคยบอกไปว่าที่เขามาเปลี่ยนนะครับที่รีโว่เขาที่มาเปลี่ยนจริงๆเขาบอกว่าความสว่างเนี่ยมันเพียงพอต่อเขาแล้วนะครับแต่ว่ามันแยงตานะครับมีรถตบไฟใส่ค่อนข้างเยอะนะครับเลยตัดสินใจมาเปลี่ยนเป็นCYM Auto B10 นะครับใส่ B10 ไปนะครับก็สว่างกว่าเดิมแล้วก็ไม่แยงตาด้วยนะครับลูกค้าทักมาบอกขับสบายใจเลยไม่มีใครตบไฟใส่เลยนะครับ ลองมาดูพ่อค้าจะเปิดตัว Projector ติดรถ Revo ตัว 2020 ขึ้นมาก่อนนะครับ แสงดีนะครับจริงๆพ่อค้าไม่ได้ตกใจเลยหรอกเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกถ่ายไปแล้วรอบนึงนะครับระยะถึงกำแพงก็เห็นชัดเจนนะครับแสงยังไปอยู่ชัดเจนนะครับตัวนี้คือ Revo นะครับ ปิดนะครับแล้วพ่อค้าจะเปิดตัว HEXAR GT3 ขึ้นมานะครับเป็นไงครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดู Cutoff ที่กำแพงครับผม ชัดเจนนะครับ เห็นกำแพงชัดเจนเข้มเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น HEXAR GT3 นะครับนี่ครับ Revo จะอยู่ตัวซ้ายนะครับทีนี้พ่อค้าจะเปิด Revo ทับตัว HEXAR ขึ้นมา เป็นไงครับผม ก็รู้สึกอยู่นะครับว่ามันแสงมันสว่างขึ้นก็มา2ดวงนะครับแต่ว่า ถ้าพ่อค้าปิดนะครับแล้วเปิดตัว Revo ก่อนนะครับ แล้วเปิด HEXAR ตามมาทีหลัง เป็นไงครับผม ความสว่างมันจะชัดเจนขึ้นมากว่ากันเยอะเลยนะครับ ทีนี้ ปิดนะครับผมลองมาดูนะครับตัวโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานเนี่ย Revo ตัว 2020 เนี่ยที่พ่อค้าบอกมันเป็น bi-beam นะครับที่เราเห็น ในสตูที่เราเปิดให้ดูเนี่ยไฟสูงเหมือนมันยกนิดเดียวนะครับลองดูนะครับสูง ต่ำสูงต่ำสูงต่ำ ยกเยอะนะครับเวลาอยู่นอกสตูนะครับผม นี่ครับผม โอเคนะครับให้เขาเลี้ยวไปก่อนนะครับเปิดไฟสูงไม่ได้ตอนนี้ถ้าเปิดไฟสูงที่เข้าเขาเต็มๆนะครับ ปิดก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้ปิดของ Revo ไปนะครับลองมาดูตัว HEXAR GT3 นะครับ ตัวนี้ไฟต่ำนะครับสูงต่ำสูงต่ำสูง นะครับ ไม่ใช่พ่อค้ากดผิดอันนี้พ่อค้าไม่เปิดของ Revo นะครับตัวนี้ HEXAR นะครับไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำไฟสูงเห็นไหมครับมันยกเยอะนะครับในสตูเนี่ยมันเป็นระยะใกล้นิดเดียวก็กำแพงและเราจะมองเหมือนมันยกนิดเดียว นะครับแต่ดูครับผมยกสูงเลยไฟทางขึ้นไปอีกนะครับผมทั้ง2ตัวยกสูงนะครับถ้าเป็นระบบ bi-beam เนี่ยจะไม่มีทางยกนิดเดียวแน่นอน นะครับ ชัดเจนนะครับตัวนี้ HEXAR GT3 เปิด Revo ทับ ปิด HEXAR GT3 นะครับทีนี้เปิด Revo อยู่นะครับแล้วเปิด HEXAR GT3 นี่ครับผม ชัดเจนนะครับผม HEXAR GT3 สว่างกว่าเยอะแน่นอนนะครับตัวนี้อย่างที่พ่อค้าบอกนะครับเราจะไม่มาพูดถึงเรื่องค่าลักกันแล้วนะครับเพราะว่าเราเอาแสงมา test ให้ดูกันที่ถนนชัดๆแล้วมันชัดเจนกว่าไปวัดค่าลักเยอะนะครับผม ไม่ใช่แบบ test กันที่กำแพงนะครับแล้วใช้เครื่องวัดค่าลักเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยนะครับอย่างที่พ่อค้าบอกว่าถ้าจะวัดค่าลักกันจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นห้องศูนย์ลักนะครับผมที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีนะครับระยะการวัดเนี่ยห่างกี่เมตรกี่เมตรของเขาจะมีมาตรฐานแต่ในไทยไม่มีนะครับเป็นการวัดแล้วมโนขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นดูแสงที่ถนนเนี่ยชัดเจนกว่านะครับ นะโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสนใจสินค้าครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้ทุกช่องทางเลยนะครับแต่ว่าโทรมาบางครั้งนะพ่อค้าติดงานไม่ได้รับสายอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ add ไลน์ดีที่สุดนะครับ add ไลน์แล้วก็พิมพ์ทิ้งไว้เลยนะครับถ้าอยากจะโทรคุยก็พิมพ์เบอร์โทรทิ้งไว้ด้วยนะครับและเกริ่นหัวเรื่องไว้นิดนึงว่าจะให้พ่อค้าโทรกลับไปคุยเรื่องอะไรนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ